สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ไหนน้องหนึ่ง
สวัสดีครับ <laughs> อยู่นี่เอง
สวัสดีค่ะน้องหนึ่งสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะวันนี้มาพบกับรถกระบะสวยๆนะคะทั้งแคปแล้วก็4ประตู
ครับ วันนี้เราจะเริ่มที่คันไหนดีคันแคปเลยดีกว่า
เอาคันแคปก่อนนะ
นะครับวันนี้จะมาเริ่มคันแคปนะครับ Toyota Revo นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับตัว
ค่ะ
J นะครับไฟหน้านะครับก็ยังใหม่ๆนะครับไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยขุ่นหมองอย่างใดนะครับกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับ
อ่ะ
ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับ
ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ
นะแต่ตัวนี้นะครับจะได้ ยางใหม่
ค่ะ
ล้อใหม่
ค่ะ
นะครับซูมได้เลยนะครับเห็นไหมครับ
กับราคาเพียง 399,000 บาทนะคะ
ใช่ครับในราคา 399,000 บาทท่านได้ล้อแม็กนะครับแม็กใหม่ยางปีใหม่ๆนะครับผมไม่ต้องเอาไปแต่งแล้ว
ราคาเท่าวีโก้แชมป์เลยน้องหนึ่งจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนได้นานสุด84
ใช่ครับ
เดือนนะคะเดือน
ถูกต้องเดือนเท่าไหร่ดีครับพี่เต๋าครับ
ผ่อน84 เดือนก็ตกอยู่ประมาณ 6,500 บาทนะคะน้องหนึ่ง
6,500 บาทถือว่าได้รถปีใหม่ๆ
ค่ะ
นะน็อตไม่เคยแกะนะครับนี่เปิดให้ดูนะครับว่ารถเรานะครับเรายังไม่ได้ ทำความสะอาดนะครับไม่ดูกันนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปทำความสะอาดนะครับล้างขัดสีกันอีกรอบนึง นะ แต่อันดับอื่นนะครับต้องให้บอกนะครับว่ารถคันนี้นะครับสีบางทั้งคันไม่เคยไปชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาจากไหนไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า
ค่ะ ภายในสวยมากนะคะเหมือนกับป้ายแดงเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะนี่นะคะ
ยังไม่แกะ
ยังไม่ได้แกะนะคะผ้าพลาสติกยังไม่แกะนะ
นะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับพี่เต๋าพลาสติกไม่แกะไม่ว่านะครับพี่เต๋าดูพรมนะครับไม่มีรอยย้วยไม่มีรอยซักไม่มีรอยแกะออกมาทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
มันใหม่จริงๆ
ภายในก็ใหม่นี่นะคะ Toyota Revo จอเขาจะเป็นจอ7 นิ้ว
จอใช่ครับรุ่นใหม่แล้ว
เนาะ รุ่นใหม่นะคะ
ทำงานง่ายขึ้น
คือเขาใส่ใจเนี่ยเห็นไหมถ้าจริงๆแล้วคุณจะเจอนะเบาะเบออะไรเป็นริ้วเป็นรอยนะคะคันนี้เบาะใหม่
อันนี้เบาะยังไม่ขาด
กลิ่นยังอยู่เลยค่ะน้องหนึ่ง
กินใหม่แคปนะครับให้ดูนะครับลูกลงลูกยางนะ ดูนะครับของนะครับมันต้องใหม่แบบนี้นะครับปิดเข้าไปนะครับต้องแน่นตับตับนะครับเปิดเข้ามาปั๊บนะครับก็รู้เลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับ มันเป็นรถนะครับใหม่จริงๆ
ค่ะ
คานนะครับคานเดิมนะครับหม้อน้ำเดิม
ค่ะ ค่ะ
ท่อยงท่อยางกระปุกอะไรทุกอย่างเดิมหมด
ค่ะ
นะครับ เพราะว่ารถมันไม่เคยไปชนมากับใคร
ค่ะ
นะครับก็ต้องใส่ของเดิมแบบนี้ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็ น็อตนะครับไม่เคยมีขยับ
ค่ะ
นะครับไม่เคยมีขยับฝาโปร่งเดิม นี่การดูรถง่ายๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ยังเดินเงียบอยู่
อ่ะมาคันต่อไป Nissan Navara เครื่อง 2.5 common rail นะคะ
ครับ
6 เกียร์ปี 2008 ราคาพิเศษอยู่ที่ 259,000 บาท
ไม่หลอกกันนะครับ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ
ราคานี้ไม่หลอกนะ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนนานสุด 60 เดือนผ่อนเดือนละ 6,400 บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เขาไปรีวิวข้างหน้าก่อน
คันนี้สามารถนะครับเปิดแคบเปิดเป็น4ประตูนะครับ4ประตูนะครับรถเดิมๆนะครับ มีราวบันไดมาให้นะครับยางก็ดอกเต็มๆล้อแม็กสวยงามนะครับ
โอ้โหตัวนี้ได้ยางใหญ่นะคะเหมาะสำหรับการออฟโรดนะคะไปต่างจังหวัดขับดีเลยตัวนี้เป็นล้อใหญ่เนาะแล้วก็เห็นไหมคะ
ใช่ กระจกโครเมียม
ก็คือมันใหม่มากอะน้องหนึ่งนะคะมันไม่เหมือนรถมือสองเลยเนี่ย
เห็นหน้าเราได้เลยอะ เปิดประตูเลยเราต้องให้ดูภายในแล้ว
อ่ะเปิดประตูเข้ามา
อดใจไม่ไหว
คุณจะเห็นความสดและความใหม่ของรถนะคะนี่ภายในนะคะคอนโซลสีน้ำตาลนะคะแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะสีครีม
เบาะหนังนะครับสภาพนะครับยังตึงเปี้ยนะครับเบาะหนังนะเบาะเดิมๆนะครับยังตึงเปี้ยกันอยู่ นะแล้วก็คอนโซลนะครับทุกอย่างนะครับ เป็นออกโทนนะครับน้ำตาลนะออกโทนน้ำตาลออกครีม
ค่ะ อู้แล้วไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแบบ
ไม่มีครับ
เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้เลยนะน้องหนึ่งคือสภาพใหม่กิฟเลยคันนี้นะคะได้รถ6เกียร์แล้วนะคะเกียร์ก็คือเกียร์รุ่นใหม่แล้วนะคะแถมเครื่อง
ใช่ครับ เนี่ย
2,500 เป็นเครื่อง common rail นะคะเครื่อง common rail ก็จะทำให้คุณ save น้ำมันนะคะประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะแล้วคุณก็รู้ๆกันเนาะรถนิสสันเนี่ยเขาเน้นอะไรสมรรถนะนะคะแล้วก็ body นะคะ body แข็งนะคะ body ระบบ safety ของ body นะคะแล้วก็ระบบช่วงล่างนะคะ
ครับ
หลังคารถปี 2008 ได้ขนาดปี 2018-19 เลยนะคะเต๋าบอกเลยเห็นไหมภายในนะคะนี่หลังคานะคะไม่มีรอยขีดข่วนแล้วหลังคาสวยมากนะคะ
แอร์เย็นไหมครับ
แอร์เย็น
แอร์เย็นเบาะใหม่นะครับ
แอร์เย็นแล้วก็หอมด้วย
แอร์เย็นเบาะใหม่นะครับแล้วก็
กลิ่นหอมมาก
ภายในก็ยังเป็นเบาะกลิ่นหนังอยู่นะครับแล้วก็มีไฟนะครับให้มานะครับก็ส่วนมากจะอยู่ใน
ใช่ สมบูรณ์อ่ะน้องหนึ่ง
รถเล็กๆครับ
คันนี้สมบูรณ์มากน้องหนึ่งภายในกระจกไฟฟ้า central lock นี่นะคะ
6 เกียร์
กระจกมองข้ามพับไฟฟ้านะคะระบบออโต้ทั้งคันนะคะพวงมาลัยแอร์แบ็ก1ใบแล้วก็แอร์แบ็ก2ใบตรงคนนั่งซ้ายนะคะคันนี้ระบบ
ครับ
safety ครบหมดนะคะ
และตัวถังแข็งด้วย
แล้วนิสสันเขาได้ body ได้ตัวถังนะคะนิสสันได้ body ได้ตัวถังแล้วก็เน้นระบบช่วงล่างนะคะเปิดฝากระโปรงหน่อยค่ะคันนี้สวยมากๆเครื่อง 2,500 ซีซีเป็นเครื่อง common rail แล้วนะคะได้เป็น Nissan Navara 4 ประตูนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องเสียภาษี คันนี้เสียภาษีไม่เกิน 3,000 บาทนะคะ ต่อปี
ใช่ครับ
นะคะสำหรับวันนี้เต่ากับน้องหนึ่งนะคะ แล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ลาไปก่อนครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะที่กดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ